สนับสนุนโดย ห้างหุ้นส่วนสามัญสุขสรัน และ Charoen ชาแนล
ผมพุ่มรัก พานสิงห์ตัวจริงเสียงจริงหล่อจริงขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับทุกคนด้วยนะครับ พร้อมรับฟังกันได้แล้วครับ
ภายในห้องประชุมสถานีตำรวจ ทีมสืบสวนอยู่กันพร้อมหน้าสามิ14นั่งอยู่หัวโต๊ะหน้าตาเคร่งขรึม พุ่มรักจิบชาร้อนวางมาดยียวน
ไม่ได้อยู่ในบรรยากาศเป็นงานเป็นการอย่างเงี้ยมานานแล้วนะครับ
จริงของหมวดสมศักดิ์นะครับ ที่ผ่านมาเราอัดกันอยู่แต่ในห้องทำงานของท่านสารวัตรผมลืมไปแล้วครับเนี่ยว่าโรงพักเรามีห้องประชุมด้วย
พุ่มรักมันไม่สบาย กลัวพวกคุณจะติดหวัดไปด้วย ก็เลยหาที่กว้างๆให้ทำงาน เอาใครเริ่มก่อนดี
ผมก่อนก็ได้ครับ ที่ผมสอบปากคำมา ญาติเชื่อเหมือนกันหมดนะครับว่าผิดพลาดจากการผ่าตัด เพราะว่าก่อนหน้านี้อาการยังทรงตัวอยู่เลย แต่ทางผู้บริหารโรงพยาบาลก็แย้งว่าเป็นความเสี่ยงในการรักษาอยู่แล้วนะครับเพราะผู้ป่วยอายุมากมีโรคประจำตัวหลายอย่าง และหมอก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ
ทางญาติเขาเซ็นรับทราบความเสี่ยงไว้แล้วนะครับเพราะหมอให้ความมั่นใจว่าการผ่าตัดเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ
พูดกันโดยหลักการ ทางโรงพยาบาลทำตามขั้นตอนมาตรฐาน แต่ภาวะความเสี่ยงที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นเรื่องสุดวิสัยทางการแพทย์
ใช่ครับท่านสารวัตร
แล้วพุ่มรักล่ะ ว่ายังไง
ผมคิดตรงข้าม
ยังไงวะ นี่มีลับลมคมในอะไรที่พวกเรายังไม่รู้อีก
ตามเอกสารมันเป็นแบบนั้น แต่โดยการกระทำแล้ว ผมว่ามันเป็นการวางแผนกลั่นแกล้ง แล้วมันเลยเถิดทำให้เกิดฆาตกรรมโดยไม่เจตนา
พุ่มรัก เอ็งอย่าพูดลอยๆนี่นี่เรื่องซีเรียสนะเว้ย ได้ยินแล้วนี่ว่าเบื้องบนจี้มา
นี่มันพล็อตหักมุมยิ่งกว่านิยายสืบสวนอีกนะครับคุณพุ่มรัก
มันมาจากความรัก แล้วกลายเป็นความแค้น
อืมผมขอที่มาได้ไหมครับคุณพุ่มรัก
จากผมนี่แหละ
เอ็งไปเจออะไรมา ไหนเล่ามาสิ
หนึ่งหญิงสองชายส่วนรายละเอียดมันเริ่มยังไง ถึงจบแบบนั้น ขอเวลาสืบต่ออีกนิด
ผมไปสืบกับคุณพุ่มรักมา มีเรื่องซุบซิบหลายอย่างที่เป็นความจริง แต่ทางผู้บริหารนะเขาสั่งให้ทุกคนปิดปากเงียบ ห้ามพูดถึงเด็ดขาด เพราะมันจะกระทบกับภาพพจน์ของโรงพยาบาลเขาครับ
เรื่องซุบซิบนินทาที่ทุกคนมองข้ามสำคัญกับคดีนี้มากนะครับเชื่อผม
ที่โรงพยาบาล พุ่มรัก พานสิงห์ ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในมาดหล่อเนียบ ในมือถือดอกไม้ช่อใหญ่ นักสืบเดินตรงไปหานางพยาบาลที่อาวุโสสูงสุด ทักทายอย่างสุภาพ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หมอวินยูไม่อยู่นะ ไปสัมมนาที่กระทรวงทั้งสัปดาห์เลยค่ะ
ผมไม่ได้มาพบหมอครับ
อ้าว หรือว่ามาหาลักษมี ลักษมีเขาก็ลาป่วยนะ
เธอป่วยเป็นอะไรเหรอครับ
วันนั้นของเดือนจ้ะ
อ๋อแต่ผมก็ไม่ได้มาหาคุณลักษมีเหมือนกัน
อะ อย่าบอกนะคะ ว่าคุณตั้งใจมาพบพี่
ใช่ครับผมมาหาพี่ชมัยพร
งั้นเราก็ไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าค่ะ
ชมัยพรเดินนำพุ่มรักไปที่ห้องทำงานของเธอ ไม่ไกลจากเคาน์เตอร์พยาบาล
ผมมาขอความช่วยเหลือครับ
จากพี่เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
พุ่มรักวางช่อดอกไม้ลงบนโต๊ะ
ผมมีดอกไม้มาฝากพี่ชมัยพรด้วย
เนื่องในโอกาสอะไรคะ
ไม่มีโอกาสอะไรหรอกครับแต่ผมคิดว่าดอกไม้สวยๆเหมาะกับคนที่มีความสวยทั้งหน้าตาและหัวใจ ผมมาที่นี่แค่2 ครั้ง แต่คุณจำผมได้ว่าผมมาติดต่อใครเรื่องอะไรแสดงว่าคุณเป็นคนช่างสังเกต ผมเห็นว่าคุณยิ้มให้กับทุกคนตลอดเวลาคุณพูดจาอ่อนหวานกับคนป่วยทั้งที่คุณทำงานเหนื่อยมาก
คุณทำพี่พูดไม่ออกเลยนะเนี่ย
พี่ทำให้ผมคิดถึงอดีต ตอนแม่ผมป่วยหนัก ผมพาแม่ไปที่คลินิกในเมือง แต่หมอไม่ยอมรักษาเพราะเรายังไม่ได้จ่ายค่ายาที่ค้างไว้ ผมเลยต้องพาแม่กลับบ้าน แต่พยาบาลวิ่งตามมาแอบเอายาให้ผมตั้งแต่นั้นมาผมก็รักพยาบาลทุกคนผมเชื่อว่าเป็นแสงสว่างให้กับคนที่กำลังลำบากครับ
ชมัยพรน้ำตาซึม หลังได้ฟังเรื่องน่าเศร้าของหนุ่มหล่อที่นั่งตรงหน้า
ความช่วยเหลือที่คุณอยากได้อะคืออะไรคะ บอกพี่มาสิ
พี่เป็นแสงสว่างของผมจริงๆผมตัดสินใจไม่ผิดเลย
ชมัยพรยิ้มกว้าง สูตรอ้อนแม่ยกของพุ่มรักยังใช้งานได้ดีเสมอ พุ่มรัก พานสิงห์เดินทำเพลงเข้าสถานีมาเจอหมวดธนูกับหมวดสมศักดิ์ที่ชั้นล่าง
กินข้าวกันหรือยังครับผมมีของอร่อยมาฝาก
ยังเลยครับ
<laughs> มีมุกใหม่มาเล่นโชว์เหรอครับ
แค่ชวนกินข้าวด้วยกันพวกคุณนี่คิดมากเกินไปแล้วมาตามมากินพร้อมกันสนุกดีออก
สามหนุ่มเดินตามกันเข้ามาในห้องทำงานของ314จ่าแซงหัวเราะร่วนที่เห็นพุ่มรักหอบหิ้วของมาหลายอย่าง
โหคุณพุ่มรักคือหิวของมาหลายนะครับโอ้ยได้เมนูอย่างนอกครับมื้อนี้เนาะสิเป็นเมนูไทยเมนูจีนฝรั่งหรือว่าเมนูแขกล่ะครับมื้อนี้
อาหารไทยสารวัตรเข้าชอบ
มีอะไรมากินล่ะ
ขนมจีนน้ำยากับเนื้อย่างแก้มผัก
สมศักดิ์เดินไปเปิดถุงดูแล้วหัวเราะกาก
<laughs> ผมว่าแล้ว
หมวดสมศักดิ์ขำอะไรอ่ะ สปาเกตตี้มีทบอลแล้วก็ทีโบนสเต็กด้วยครับท่านสารวัตร
เลิศมาก ผมนี่มีแจวปลาแดกโคตรแซ่บ สัตว์กับที่โบนนี่เฮ้ยสุดยอดมันเข้ากันคักปันยัง number one ปังปังปุริเย่นะน้องนะเหมือนว่าได้สุดยอดครับ
ทีมสอบสวนกินข้าวด้วยกันอย่างสนุกสนาน สามิ14มองลูกทีมด้วยความภูมิใจ ทุกคนทำงานหนักแต่ไม่เคยปริปากบ่น โดยเฉพาะพุ่มรัก
เอา อิ่มแล้วก็มาคุยเรื่องงานกันได้ละ ไหนพุ่มรัก มีอะไรคืบหน้ามาบ้าง
ฆาตกรรม
มีหลักฐานแล้วเหรอครับ
มี นี่ไง
พุ่มรักเปิดซองที่ถือมา ข้างในคือฟิล์มเอ็กซเรย์1แผ่น
ฟิล์มเอ็กซเรย์
ก็ฟิล์มเอ็กซเรย์ไง
โอ้ยคุณภูมิรักครับ มาเล่นมุกซ่อนมุกแบบนี้ก็ตายซะแล้วครับโอ้ยจังซี่แซงงงเด้นี่
เฮ้ยพุ่มรัก เอ็งไปได้ฟิล์มมาจากไหนวะ
สายของผมให้มา
ผมอยากได้คำอธิบายครับ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีหลัง ผมอยากให้คุณสมศักดิ์กับคุณธนูไปที่ที่หนึ่ง เดี๋ยวนี้เลยครับ
ที่ไหนครับ
พุ่มรักส่งกระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆให้หมวดธนู
ผมต้องการคำยืนยันบางอย่าง ถ้ามีปัญหาโทรมาหาผม แต่ถ้าไม่มีอะไรคุณรอสายจากสารวัตรนะ
สองนายตำรวจหนุ่มออกไปอย่างรวดเร็ว พุ่มรักหันไปหาจ่าแซง
จ่าแซงจำร้านอาหารที่เฮาไปนำกันมื้อนั้นได้บ่
จำได้ครับ จำได้ทุกหมองทุกร้านครับที่คุณภูมิรักพาไป
จ่าไปถ่ายอยู่นั่นเด้อถ้าผมหรือสารวัตรโทรไปจัดการตามแผนเฮาได้เลย
<laughs>
ส่วนท่านสารวัตรไปเที่ยวโรงพยาบาลกับกู
ในห้องทำงานแผนกเอ็กซเรย์ ชาญวุฒินั่งอยู่ต่อหน้าพุ่มรักและสามิ14ชายหนุ่มมีท่าทีสบายๆเหมือนตอนพบกับพุ่มรักครั้งแรก
เจอกันอีกแล้ว ผมขอแนะนำนะครับ นี่สารวัตรสามิตร
สวัสดีครับ ท่านสารวัตรมาเองเนี่ยต้องมีเรื่องสำคัญแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมากสิ
อะไรครับ
คุณรู้เรื่องเมื่อวานที่คุณรัศมีเป็นลมหรือเปล่าครับ
อ้าว เหรอครับ
เธออ้างว่าส้นสูงพลิก แต่ผมว่าเธอป่วย
ผู้หญิงใส่รองเท้าส้นสูงกับข้อเท้าพลิกเนี่ย มันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะ
คุณพอทราบไหมว่าเธอป่วยเป็นโรคอะไร
เรื่องนี้ต้องถามหมอนะครับ ผมตอบไม่ได้
ทำไมต้องปิดว่าตัวเองไม่สบาย น่าสงสัยนะ
ลองถามอ้อย เอ้ย ลักษมีดูหรือยังครับ
ยังครับ แต่ผมไปถามคนอื่นแทน เขาบอกว่าเดือนก่อนลักษมีเพิ่งทำแท้งไป
สิ้นเสียงพุ่มรัก ชาญวุฒิมีอาการหงุดหงิดขึ้นมาทันที
เอ๊ะ แล้วทำไมคุณต้องโกรธขนาดนั้น
ผมน่ะเหรอ ไม่หรอกครับ เปล่านี่
คนที่นี่เขาซุบซิบกันว่าคุณเป็นพ่อของเด็กในท้องของคุณรัศมี
ชาญวุฒิยิ้มมุมปาก แต่แววตานั้นพุ่มรักเห็นชัดว่าเจ็บปวด
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ ผมคงจะดีใจมากเลย
ทำไมต้องดีใจ หรือว่าคุณมีความสัมพันธ์พิเศษ
ผมไม่ได้เป็นอะไรกับเธอหรอกครับ
แต่คุณรู้ว่าใครเป็นพ่อเด็ก
คนเลวในคราบคนดีไง
คำตอบแบบนี้ ผมแปลได้ว่า คุณไม่ชอบขี้หน้าคนคนนั้นใช่ไหม
ผมแค่อิจฉา คนเรียนสูง หน้าที่การงานดี มีคนนับหน้าถือตาอยากได้อะไรก็มากองอยู่ตรงหน้าหมด ทั้งที่ความเป็นจริง จิตใจต่ำทราม
คุณเลยต้องการกำจัดเขาทิ้ง
ภายในคอนโดมิเนียมหรูของลักษมี หมอวินยู หมวดสมศักดิ์ หมวดธนู นั่งคุยกันอยู่ที่ห้องโถง
คุณหมอพักอยู่ที่นี่ด้วยเหรอครับ
เปล่าครับ ผมมาเยี่ยมคุณรัศมี เห็นว่าไม่สบาย
ผมเช็คกับทางโรงพยาบาลมา ดูเหมือนว่าคุณหมอต้องไปสัมมนาที่กระทรวงไม่ใช่เหรอครับ
ครับ ผมแวะมาเยี่ยมเธอแป๊บเดียว เดี๋ยวจะไปแล้ว
คงจะไม่ได้ไปแล้วล่ะครับ
ทำไมผมถึงไม่ได้ไปล่ะครับ
เพราะว่าคุณหมอเป็นผู้ต้องสงสัยครับ
มาสงสัยผมเรื่องอะไร คดีที่โรงพยาบาล ผมก็ให้ปากคำไปหมดแล้วนี่ครับ
นี่ก็เรื่องที่โรงพยาบาลเหมือนกันครับคุณหมอ
คุณหน่วงเหนี่ยวผม โดยไม่มีหลักฐานแบบนี้ ผมฟ้องคุณได้นะ
ครับผมก็เป็นตำรวจนะครับ ผมรู้กฎหมายดีครับ
ใจเย็นๆครับ ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิด พวกผมปล่อยตัวคุณหมอวินยูแน่นอนครับ
ลักษมีนั่งเงียบ เมื่อมองไปนอกหน้าต่าง ผิดกับหมอวินยูที่สีหน้าไม่ดีนัก ในห้องทำงานแผนกเอ็กซเรย์ พุ่มรักพานสิงห์และสารวัตรสามิ14ยังคงป้อนคำถามกดดันชาญวุฒิอย่างต่อเนื่อง
พ่อของเด็กในท้องลักษมีคือหมอวินยู
คนเร็วๆแบบนั้นไม่สมควรเป็นหมอหรอก
แต่เดี๋ยวนะ หมอคอยช่วยชีวิตคน แล้วทำไมถึงเป็นคนเลว
สารวัตรพูดถูก หมอต้องช่วยชีวิตคน ไม่ใช่ฆ่าคน
หมอวินยูเป็นคนทำแท้งให้ลักษมีใช่ไหมครับ
ชาญวุฒิหมดความอดทน ระเบิดอารมณ์ที่แท้จริงออกมา
ผมรักอ้อย ผมไม่สนใจว่าเธอจะผ่านอะไรมา ผมขอรับเป็นพ่อเด็ก แต่เธอก็ไม่ยอมรับความหวังดีของผม แล้วดูสิ คนที่เธอรักทำอะไร เขาแก้ปัญหาด้วยการฆ่าเด็ก ทำไมต้องไปยกย่องคนพวกนี้เป็นเทวดา ทั้งที่เขาทำเลวได้หน้าตาเฉย
นี่หมอวินยูทำแท้งให้คุณรัศมีที่ไหน
ที่นี่แหละ ทำอย่างถูกกฎหมาย แค่รายงานผลตรวจว่ามดลูกอ้อยมีปัญหา จำเป็นต้องเอาเด็กออก ไม่งั้นแม่อาจจะมีอันตราย
คุณลักษมีเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหม
ไม่ครับ เธอเสียใจและโกรธหมอมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว เธอเครียดจนเขียนจดหมายลาออก แต่ผมห้ามเธอไว้
และทางโรงพยาบาลนี่ล่ะ รู้เรื่องนี้ไหมครับ
ไม่หรอกครับ เพราะรายงานมันถูกต้องตามระเบียบทุกอย่าง
แต่คนทำงานที่นี่รู้
แค่เฉพาะพวกพยาบาลครับ
สามิ14โทรหาหมวดสมศักดิ์ทันที
ฮัลโหล สมศักดิ์อยู่ที่บ้านเป้าหมายแล้วใช่ไหม
ครับ
หมอวินยูกับพยาบาลอยู่ด้วยกัน
ครับ อยู่ด้วยกันครับ
ให้ธนูนะ แจ้งข้อหาตามที่พุ่มรักเขียนไว้ได้เลย
ผมเชิญตัวไปสอนอเลยนะครับ
และอย่าลืมทำตามขั้นตอนให้ถูกต้องด้วยนะ เดี๋ยวผมตามไป
ชาญวุฒิมีสีหน้าดีขึ้น เมื่อได้ยินสามิ14โทรศัพท์สั่งงาน พุ่มรักเห็นชัดเจนว่าชายหนุ่มแอบยิ้มสะใจที่หมอวินยูถูกจับกุม
เรื่องทำแท้งจบไปแล้ว เรามาต่อกันที่เรื่องของคุณ
เรื่องของผม
ครับ เรื่องของคุณ หรืออาจจะเป็นพวกคุณ เริ่มจากฟิล์มเอ็กซเรย์แผ่นนี้
พุ่มรักหยิบฟิล์มเอ็กซเรย์ที่เขาได้มาวางบนโต๊ะต่อหน้าชาญวุฒิ
ผมขอคำอธิบาย
ผมไม่เข้าใจ
ผมอยากรู้ว่าทำไมฟิล์มเอ็กซเรย์แผ่นนี้ไปอยู่ในห้องผ่าตัดวันนั้น
มันเรื่องปกตินะ
นี่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ นี่คือฟิล์มที่หมอวินยูใช้ในการผ่าตัดคุณถนอมคนที่เสียชีวิตใช่ไหม
หลังผ่าตัดเสร็จคุณไปขอฟิล์มแผ่นนี้คืนมาจากพยาบาล
ไม่เห็นจะแปลกเลยใช้งานเสร็จผมก็ต้องเรียกคืนตามระเบียบสิ
แปลกสิครับ เพราะคนที่ให้ข้อมูลผมบอกว่าตั้งแต่ทำงานมาคุณไม่เคยไปทวงฟิล์มคืนเลย
คนที่พูดคิดมากไปแล้ว วันนั้นผมมีนัดผมแค่อยากเคลียร์ทุกอย่างให้มันเสร็จก่อนไปความจริงก็มีเท่านี้
แล้วคุณมีนัดกับใคร
มันเรื่องส่วนตัวผมผมต้องบอกด้วยแหละครับ
ถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังคุยอยู่ตอนนี้คุณต้องบอกครับ
เพื่อนรุ่นพี่
เป็นผู้หญิง
ใช่ครับ แล้วมีปัญหาอะไร
มีปัญหาแน่นอน เพราะว่าคนที่คุณไปพบ เป็นภรรยาหมอวินยู
ชาญวุฒิถึงกับผงะเมื่อพุ่มรักเอ่ยถึงบุคคลที่สามขึ้นมา บรรยากาศห้องทำงาน ที่กลายเป็นห้องสอบปากคำเริ่มตึงเครียด ชาญวุฒิเริ่มวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด
ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นน่ะ
ต้องตกใจสิครับสารวัตรเพราะสองคนนี้เขาเป็นพันธมิตรกัน
พันธมิตรอะไรคุณอย่ามามั่ว
คุณเป็นคนโทรไปบอกคุณนภาพรเมียหมอวินยูว่าเขาคบชู้ แล้วก็เรื่องหมอทำแท้งให้รัศมี
ใครบอกคุณ
คุณนภาพร
เธอบอกอะไรคุณ
บอกทุกอย่างที่ผมอยากรู้
ชาญวุฒิโกรธจนหน้าแดงก่ำ เผลอสบถออกมา
คนทรยศวางแผนเองทั้งนั้น
ขอบคุณมากที่พูดความจริง
ความโกรธของชาญวุฒิทำให้แผนของพุ่มรักพานสิงห์ราบรื่นไปทีละเรื่อง
ตั้งแต่รู้เรื่องการทำแท้งคุณสองคนเริ่มโทรปรึกษากัน
มันเจ็บปวดนะครับ ที่ต้องเห็นคนที่เรารักมันเจอเรื่องอะไรแบบนี้
แล้วคุณนภาพรล่ะ
สามีเลิกสนใจเธอตั้งแต่มีลักษมีเข้ามาทำงานด้วย เธอเจ็บปวดมากจนอยากแก้แค้น
แล้วใครเป็นคนวางแผนเรื่องนี้
เธอคิดเรื่องทำลายชื่อเสียงหมอ
ที่คุณนภาพรบุกมาอาละวาด มันเป็นการจัดฉากเพื่อให้หมอเสียเครดิต ทำให้ลักษมีอับอาย
งั้นที่เหลือเนี่ย คุณเป็นคนจัดการซึ่งเธอเห็นด้วยทุกขั้นตอนสินะ
ชาญวุฒินิ่งไม่ตอบ พุ่มรักส่งสัญญาณให้สามิต14โทรหาจ่าแซงตามแผน
จ่าแซง ประจำฐานแล้วนะ
เรียบร้อยครับท่านสารวัตร
งั้นเดินตามแผนได้เลย
จัดให้ครับผม
ทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามขั้นตอนนะ
ครับท่านสารวัตร
พุ่มรัก พานสิงห์เคาะนิ้วกับโต๊ะรัวๆใช้ความคิด เรื่องการมีชู้ เรื่องการทำแท้ง การหาผู้ร่วมวางแผน เหลือแค่ประเด็นสุดท้าย
มาถึงจุดนี้แล้วนะ ผมว่า คุณน่ะควรบอกความจริงทั้งหมด จากหนักอ่ะมันจะได้กลายเป็นเบาไง
สารวัตรจะให้ผมบอกในสิ่งที่ผมไม่รู้เหรอครับ
คุณนั่นแหละรู้ทั้งหมด ถึงคุณนภาพรจะเป็นต้นคิดในเรื่องแก้แค้นแล้วลงมือทำงานในส่วนของเธอแต่ส่วนที่สำคัญก็ยังเป็นคุณ
คุณพูดลอยๆแบบไม่มีหลักฐานเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ
เอา งั้นมาว่ากันที่หลักฐานเลย
เชิญเลยครับถ้าคุณมีอ่ะ
ฟิล์มเอ็กซเรย์แผ่นนั้นไม่ใช่ของคุณถนอม
ทำไมจะไม่ใช่ผมเป็นคนถ่ายเองกับมือ
<laughs> คุณทำงานแผนกนี้ยังไงก็ต้องถ่ายเองกับมือทั้งนั้น รวมทั้งของคนที่ตายไปนานแล้ว
คนตายไปแล้วจะเกี่ยวข้องอะไรด้วย
ฟิล์มเอ็กซเรย์หมายเลข A4422 ที่คุณส่งไปให้หมอวินยู ใช้ในการผ่าตัดคุณถนอม มันเป็นฟิล์มของคุณสมชาย ผู้ป่วยมะเร็งที่ไตขวา ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อ3 ปีก่อน
คุณยืนยันไม่ได้หรอก
ยืนยันได้สิ พยาบาลคนที่ไปขอฟิล์มคืนจดเอาไว้ในรายงานของเธอ
หมอวินยูเนี่ยมีชื่อเสียงมาก หมอด้วยกันยังยอมรับ เรื่องการดูฟิล์มเพื่อการผ่าตัดทำมาเป็นร้อยเคส กรณีนี้หมอยืนยันว่าดูฟิล์มถูกต้อง ข้อผิดพลาดที่เกิดแปลได้อย่างเดียวเลยว่าหมอดูฟิล์มผิดแผ่น
คุณกำลังกล่าวหาผมว่าผมทำงานผิดพลาด
ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยนะ
อะไรของคุณอีก
วันนั้นคุณจงใจทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ของเครื่องเอ็กซเรย์เสียหมอจะได้ทบทวนการวินิจฉัยไม่ได้
เพราะคุณเป็นหัวหน้า มีแค่คุณคนเดียวที่ยุ่งเกี่ยวกับระบบคอมได้
คุณไม่มีหลักฐาน
ผมมีคลิปวงจรปิด ว่าวันนั้นคุณทำงานอยู่ในห้องคนเดียว ผมมีพยานคือลูกน้องของคุณที่จู่ๆคุณก็อนุญาตให้เขาลาพักร้อนได้ ทั้งที่ก่อนหน้าเขาพยายามลาหลายต่อหลายครั้งแต่คุณก็ไม่อนุมัติ
ตอนนี้ เรามีทุกอย่างที่ยืนยันความผิดของคุณ เพราะฉะนั้นนะ พูดความจริงมาเถอะ มันจะได้พอบรรเทาโทษลงได้
15 นาทีผ่านไป ชายหนุ่มก็ยอมเปิดปากสารภาพความจริง
ผมจะบอกอะไรให้ฟัง พอผมรู้ว่าหมอทำแท้งให้อ้อย ผมโทรหาเมียหมอ เราแลกเปลี่ยนความเจ็บปวด ความผิดหวังที่มีต่อคนที่เรารัก คุณนภาพรก็พูดขึ้นมาว่า เราต้องแก้แค้นคนที่ทำให้เราเจ็บ แล้วเธอก็คิดแผนทำลายหมอวินยู ซึ่งผมก็เห็นด้วย
แล้วใครเป็นคนเริ่มแผนการ
คุณนภาพรครับ เธอมาอาละวาดทะเลาะกับหมอให้เสียสมาธิ วันนั้นหมอเครียดมาก จนไม่ได้สังเกตว่าฟิล์มที่ผมส่งไป มันมีอะไรต่างไปชาร์จคนไข้หรือเปล่า ใช่ ผมทำให้เครื่องเสีย หมอจะได้เอ็กซเรย์ซ้ำไม่ได้ หมอเลยต้องใช้ฟิล์มที่ผมส่งไปผ่าตัดคุณถนอม แล้วมันก็ผิดพลาดตามที่เราวางแผนไว้
แผนของคุณเนี่ย ดูดีนะ
คนที่กล้าทำลายชีวิตบริสุทธิ์หลอกลวงผู้หญิงให้หลงผิดคิดรัก ผู้ชายเร็วๆแบบนั้นควรได้รับการลงโทษ
แต่คุณไม่มีหน้าที่ไปตัดสินลงโทษใคร
คุณสะใจที่ได้แก้แค้น แต่ทำให้คนคนหนึ่งตายเชียวนะ
คุณถนอมก็แก่มากแล้วแถมป่วยตั้งหลายโรคยังไงก็ต้องตายอยู่ดี
แต่ผมยังยืนยันว่าคุณไม่มีหน้าที่ตัดสินว่าใครควรอยู่หรือใครควรตาย
นี่มันคือการฆาตกรรม โดยการวางแผนล่วงหน้า มีผู้สมรู้ร่วมคิดหลายคน
ชาญวุฒิจ้องหน้าพุ่มรักเขม็ง
ผมรู้ว่าคุณจงใจพูดข้ามบางช่วงไป เพื่อใครบางคน
ไม่ ผมพูดทุกอย่างครบตามความเป็นจริง
ผมชื่นชมคุณนะ คุณทำทุกอย่างเพื่อปกป้องความรัก ขนาดนี้แล้ว ขาคุณเข้าไปในคุกแล้วข้างหนึ่ง คุณก็ยังซื่อสัตย์ต่อความรักของคุณ
นี่พุ่มรักหมายถึง
ผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนก็คือ ลักษมี
ฮะ ยังไงอะ
เธอรู้ว่าฟิล์มผิด เพราะมันไม่ตรงกับชาร์ตคนไข้ของเธอ แต่เธอก็ทำเฉย เพราะเธอกำลังโกรธและอาย ที่คุณนภาพรมาอาละวาดจนทำให้ทุกคนในโรงพยาบาลรู้เรื่องที่เธอคบชู้กับหมอวินยู ผสมกับเรื่องที่ต้องเสียลูกไปโดยไม่ได้เต็มใจ มันคือความแค้นที่ถูกเก็บไว้ การวางเฉยของลักษมี นี่แหละคือวิธีการแก้แค้นของเธอ
คุณรู้ได้ไง
ใครคนหนึ่งบอกผมเรื่องภาษากายของผู้หญิง ที่แปลว่าทั้งรักทั้งแค้น และผมก็เห็นภาษานี้จากคุณลักษมีตั้งแต่วันแรกที่ผมมา
สามิตร14โทรตามทีมสืบสวนมารับตัวชาญวุฒิไปดำเนินคดี พุ่มรักพานสิงห์เดินเลี่ยงออกมาเงียบๆหมอวินยูถูกจับข้อหาปลอมแปลงรายงานทางการแพทย์ แต่เป็นผู้ที่ทำประโยชน์ต่อสังคมมาก่อน ศาลบรรเทาโทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้เป็นเวลา2 ปี ส่วนโทษปรับให้เป็นไปตามบทลงโทษที่กำหนดไว้ ลักษมีถูกสั่งพักงานเป็นเวลา6 เดือน ในข้อหาบกพร่องขณะปฏิบัติหน้าที่ ชาญวุฒิและนภาพรถูกจับข้อหาสมคบคิดปลอมแปลงหลักฐาน เพื่อให้การรักษาพยาบาลเกิดอันตรายต่อผู้อื่นจนถึงแก่ชีวิต ศาลตัดสินจำคุกโดยไม่รอลงอาญา ทั้งสองให้การปฏิเสธ ขอต่อสู้คดีในชั้นต่อไป พุ่มรัก พานสิงห์ เดินไอคอกแคกอยู่ริมถนนตามลำพัง ป้ายไฟร้านขายยาส่องสว่างอยู่ข้างหน้า นักสืบปราดเข้าไปในร้านทันที เภสัชกรสาวสวย สอบถามอาการด้วยเสียงหวาน
มีอาการอะไรบ้างคะ
มีไข้เล็กน้อยครับ ปวดเมื่อยเนื้อตัว
มีน้ำมูกไหมคะ
ไม่มีครับ แต่
แต่อะไรคะ
เภสัชกรสาวชะงักมือที่กำลังเอื้อมไปหยิบขวดยา
<coughs> ไอครับ I love you
เภสัชกรสาวเปลี่ยนใจ เดินไปที่ตู้เก็บยาด้านในสุด จัดยาอยู่ครู่หนึ่ง เดินมาส่งให้พุ่มรัก
ทานหลังอาหารเช้าเย็น ต้องทานให้หมดนะคะ
ไม่ทราบว่านี่ยาอะไรครับ
แก้ไขสภาวะจิตบกพร่องค่ะ
เภสัชกรสาวสวย รีตาเม้มปากน้อยๆมองนักสืบ โปรดติดตามคดีต่อไป
เสี่ยวนักสืบยอดนักรัก
พุ่มรัก พานสิงห์ ยอดนักรัก เสี่ยวนักสืบ ซาวซีรีส์รหัสคดีรสชาติไทย สร้างจากผลงานของวินเลียววาริน เจ้าของรางวัล Double C Right ที่ตรึงใจผู้อ่านมายาวนานกว่า 17 ปี สนับสนุนโดย
Blockdit ฟัง Blockdit ปลอด toxic จากผมพุ่มรัก พานสิงห์ตัวจริงเสียงจริงครับผม
และห้างหุ้นส่วนสามัญสุขสรัน
จบแล้วครับ เสียดายนะครับ เวลามีแค่นี้ คดีน่ะยังมีอีกเยอะ ผมพุ่มรัก พานสิงห์ตัวจริง เสียงจริง หล่อจริง ฝากพุ่มรักไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ติดตามฟังใหม่นะครับ